แดงก็ยังไม่ได้เข้าไปแบบ ไปส่งกำลังใจไม่ได้เข้าไปหาเลยนะคะเนาะนะคะผมไว้เหมือนเดิมนะคะเนาะนะคะ เพราะว่าเข้ามาบ้านหนูแดงก็ต้องทักทายกันไว้นะคะเนาะนะคะหนูแดงอยากให้ทุกท่านทักทายกันนะคะเนาะนะคะเนาะอย่าเพิ่งไปนะคะเนาะอยู่ก่อนนะคะเนาะนะคะพี่พี่สมยงนะคะเนาะนะคะพี่แดนไทยก็บอกว่า พี่สมยงนะคะโอเคเช่นกันเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะแล้วก็ทุกๆท่านทุกๆบ้านเหมือนกันนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็เป็นกำลังใจให้ก็หลักๆก็ทุกๆท่านนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านทุกๆบ้านเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะนะคะก็ให้กำลัง หนูแดงก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อพี่สมหมายนะคะเนาะนะคะที่เขามาส่งกำลังใจให้เช่นกันเด้อจ้าพี่สมหมายนะคะเนาะนะคะพี่สมหมายก็ห่อหมกใส่ก็ไอ้ลูกมะพร้าวอ่อนๆนะคะอร่อยหอมนะคะเนาะนะคะอร่อยหอมนะคะเนาะนะคะเป็นแบบหอมหมกทะเลนะคะเนาะนะคะเนาะแต่หนูแดงนี่อยู่โนนสูงนะคะเนาะโนนสูงเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะไม่ใช่สูงเนินนะคะเนาะนะคะโนนสูงนะคะเนาะนะคะ นะคะเนาะ ประสบความสำเร็จยังค่ะเนาะหรือว่ายืนยันรอยืนยันการตรวจสอบหรือว่าสำเร็จแล้วนะคะเนาะนะคะถ้าสำเร็จแล้วหนูแดงก็งานพี่นะคะเนาะนะคะส่วนมากหนูแดงคงคิดอย่างนั้นนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็เคยนะคะเนาะแบบเข้าไปบ้านเพื่อนๆนะคะบางทีแบบเข้าไปก็ใจกันและกันนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านทุกๆบ้านนะคะเนาะนะคะยินดีต้อนรับจ้านะคะเนาะนะคะ วันนี้หนูแดงก็นะคะเนาะก็ถึงเวลาก็เปิดบ้านนะคะเนาะนะคะมาเปิดค่ะการมองเห็นนะคะเนาะนะคะก็มาสะสมนาทีนะคะเนาะนะคะจ้าน้องหนูแดงให้ผ่านหกหมื่นนาทีไวผ่านไวๆจ้าหนูแดงขอบคุณนะคะเด้อแม่สุอาวลีนะคะเนาะนะคะที่ให้กำลังใจหนูแดงตลอดบ้านแต่หลังนะคะเนาะมาเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะเด้อนะคะเนาะนะคะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะเนาะนะคะบ้านสวนว่าสวัสดีคุณสกายนะคะเนาะนะคะก็สวัสดีทักทายพอสกายเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะพี่ บ้านสวนนะคะเนาะนะคะก็ทักแห้งนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็สวัสดีดาเด้อจ้าพี่สมยงนะคะเนาะนะคะเป็นยังไงเด้อค่ะเนาะพี่สมยงนะคะเนาะสบายดีไหมจ้าพี่นิพนธ์นะคะเนาะพี่นิพนธ์ก็บอกสวัสดีครับผมนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อคุณพี่นิพนธ์นะคะเนาะที่เขามาส่งกับที่เขามาทักทายมาให้กำลังใจนะคะเนาะนะคะแล้วก็พี่บ้านสวนแล้วก็พ่อน้อมนะคะเนาะพ่อสกายกับยางเนาะพ่อสกายนะพ่อน้อมนะคะเนาะนะคะที่เขามาส่ง กำลังใจนะคะเนาะนะคะขอบคุณมาค่ะเนาะที่เขามาส่งกำลังใจเขามาทักตำ ตำรวมมิตรนะคะเนาะนะคะพี่สมยงก็บอกว่าตำรวมมิตรนะคะเนาะนะคะ นะคะพี่นิพนธ์ขอบคุณนะคะเนาะที่เขามาส่งกำลังใจให้หนูแดงด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะนะคะพี่กัญญาพักนี่ก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเช่นกันนะคะเนาะเข้ามาบ้านหนูแดงนะคะเนาะนะคะเห็นบ้านหนูแดงเปิดบ้านก็แวะเข้าเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะก็ให้กำลังใจกันก็ให้พ่อประสบความสำเร็จไวๆนะคะเนาะนะคะแดงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเด้อพ่อ ก็นะคะเนาะก็สวัสดีทักทายนะคะเนาะพอสกายก็ทักทายคุณยาวันนะคะเนาะนะคะก็ทักทายให้กำลังใจกันนะคะเนาะนะคะเนาะมีกินหมูกระทะนะคะเนาะสงสัยกินจนเบื่อแล้วค่ะเนาะนะคะไม่ไม่อยากกินหมูกระทะนะคะพี่พี่สมยงนะคะเนาะพี่นิพนธ์ไม่อยากไม่กิน หนูแดงก็ขอบคุณด้วยค่ะเด้อแม่ติ๋มนะคะเนาะที่เขามาส่งกำลังใจให้หนูแดงนะคะเนาะนะคะเป็นยังไงบ้างคะเนาะนะคะเนาะแม่ติ๋มนะคะเนาะดีทักทายบ้านสวนครับนะคะเนาะนะคะก็ทักทายนะคะเนาะนะคะก็หลักๆกอดๆกันไว้เด้อค่ะเด้อจับไม้จับมือกันไปนะคะเนาะที่บ้านสวนเวนด้านะคะเนาะนะคะก็ เขามาบ้านหนูแดงก็ทักทายจับมือกันไว้เนียนๆเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะจับมือกันไว้เนียนๆนะคะเนาะเราก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะหนูแดงนี่ไม่กลัวอ้วนนะคะเนาะกินได้นะคะ <laughs> นะคะพี่แดนไทยบอกว่าแกงอ่อมหอยขมโอ้ยยิ่งอร่อยเลยค่ะแกงอ่อมหอยขมหนูแดงใหญ่อ่าแตงโมนะคะเนาะแล้วก็แอปเปิลน่าจะเป็นอ่าส้มด้วยนะคะเนาะนะคะพี่อุดรบอกว่าสวัสดีครับคุณแดนไทยนะคะเนาะนะคะที่เขามาส่งกำลังใจให้หนูแดงด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเช่นกันนะคะเนาะนะคะก็ขอให้ปังๆด้วยค่ะเด้อประสบความไม่ผ่านหกหมื่นนาทีหรอกครับเขารับเชิญผมไปเองใช่ไหมคะเนาะนะคะก็รับเชิญพี่ไปเองใช่ไหมคะเนาะนะคะก็ยังไม่ถึงจริงเลยยังไม่แบบกระพริบเช่นกันนะคะเนาะนะคะกระพริบแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะคะเนาะหรือว่าเป็นการสัญญาณหรือว่าเครื่องเราร้อนก็ไม่รู้นะคะเนาะเพราะว่า หนูแดงก็เข้าไปแดงก่อนด้วยจ้านะคะเนาะลุงหนวดนะคะเนาะนะคะก็เข้ามาดื่มน้ำบานหนูแดงก่อนนะคะเนาะนะคะพี่แดนไทยบอกว่าสวัสดีครับตำตำตำมั่วนะคะเนาะนะคะพี่สมยงบอกว่าตำปลานะคะเนาะตำปลาก็อร่อยนะคะเนาะนะคะพี่นิพนธ์บอกใช่รู้จักกันแล้วนะคะเนาะนะคะรู้จักกันแล้วแต่ว่าก็เดินทางมาเป็นกำลังใจให้หนูแดงนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็นะคะเนาะแล้วก็พาแบบเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะพี่แดนไทยนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ยินดีด้วยนะคะเนาะนะคะแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมล้างชามเสร็จยังจ้านะคะเนาะนะคะล้างล้างชามเสร็จยังนะคะเนาะนะคะพี่สมยงนะคะเนาะนะคะ พี่สมหมายก็บอกสวัสดีครับการตรวจสอบนะคะเนาะนะคะก็ให้สำเร็จเด้อค่ะเด้อพอสกายนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อพอสกายนะคะเนาะนะคะหนูแดงนะคะเนาะนะคะพี่สมยงก็บอก บอกว่าจ้า จ้าบ่ลืมดอก พี่พี่สมยงบอกว่าจ้าบ่ลืมไกลนะคะเนาะนะคะ พี่เวนด้าบ้านสวนก่อนหนูแดงก็สวัสดีได้ด้วยจ้านะคะเนาะพี่เวนด้าบ้านสวนนะคะเนาะนะคะเป็นยังไงบ้างคะเนาะพี่บ้านสวนสวัสดีครับคุณอุดรนะคะเนาะก็สวัสดีทักทายพี่อุดรด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะพี่เดนไทยนะคะเนาะพี่สมยงว่าเงาะนะคะเนาะเงาะนะคะเปิดเห็นหนูแดงเปิดบ้านก็แวะเข้ามา ให้กำลังใจด้วยค่ะเด้อแม่แม่สุวรีนะคะเนาะนะคะพี่แดนไทยก็บอกว่าสวัสดี ยาวันนะคะเนาะก็สวัสดีทักทายยาวันนะคะเนาะนะคะยาวันบอกว่าจ้าสบายดีจ้านะคะเนาะยาวันก็บอกคุณเพื่อนเดียวนะตอนนี้นายจะอยู่ป เอ่อเกือบจะปหกแล้วมั้งค่ะเนาะนะคะเนาะพี่น้อยนะคะเนาะนะคะ นะคะส่วนพี่เวนด้าพี่บ้านสวนใจกันและกันนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านทุกๆบ้านนะคะเนาะนะคะยินดีต้อนรับจ้านะคะเนาะนะคะ วันนี้บ้านต้มแซ่บก็ลอยนะคะเนาะนะคะก็ไก่บ้านเราเนี่ยค่ะเนาะไม่ใช่ไก่ตลาดนะคะเนาะนะคะแต่ไก่บ้านนี่ต้มแซ่บก็อร่อยจริงๆนะคะเนาะนะคะ ค่ะเนาะก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาทักทายพูดคุยได้ด้วยจ้าหนูแดงก็เปิดบ้านยินดีต้อนรับนะคะเนาะนะคะ วันนี้พอไม่ได้เข้ามานานแล้วนะคะเนาะก็ก็สบายดีจ้านะคะเนาะสบายดีแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบอ่านาทีลดนะคะเนาะน้ำลดนะคะขอบคุณนะคะเด้อทุกกำลังใจนะคะเนาะที่เขามาบ้านหนูแดงเด้อจ้าหนูแดงก็ขอตัวลง เวทีก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะแตงโมนะคะเนาะแล้วก็แอปเปิลน่าจะเป็น ส้มด้วยนะคะเนาะนะคะพี่อุดรบอกว่าสวัสดีครับคุณแดนไทยครบใช่ไหมคะเนาะนะคะแต่ว่าถึงครบไม่ครบก็เป็นกำลังใจให้มันเดิมนะคะเด้อพี่แดนไทยนะคะเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้มันเดิมนะคะเนาะเพราะว่าพี่นะคะเนาะมาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะนะคะเราก็อย่างหนึ่งเราทำงานอยู่จุดเนี่ยค่ะเจ้านายคนเดียวกันนะคะเนาะนะคะอยู่บริษัทเดียวกันแบบกำลังขึ้นอ่าคือเปิดบ้านกันนะคะเนาะนะคะบางท่านก็คือแบบอ่าต้องการแบบเขาไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเช่นกันนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ไงบ้างคะเนาะฝนตกไหมจ้าแม่ชวีวันนะคะเนาะนะคะแถวบ้านฝนตกไหมคะเนาะส่วนบ้านอ่าแม่ติ๋มก็ฝนหยุดไม่ตกห่อหมกใส่ก็ไอ้ลูกมะพร้าวอ่อนๆนะคะอร่อยหอมนะคะเนาะนะคะอร่อยหอมนะคะเนาะนะคะเป็นแบบหอมหมกทะเลนะคะเนาะในแตงโมนะคะเนาะแล้วก็แอปเปิลน่าจะเป็น ส้มด้วยนะคะเนาะนะคะพี่อุดรบอกว่าสวัสดีครับคุณแดนไทยเนาะนะคะเนาะพี่บ้านสวนนะคะเนาะนะคะยายติ๋งบอกว่าสวัสดีจากคุณชวีวันนะคะเนาะนะคะก็สวัสดีทักทาย พี่ชวีวันพ่อน้องนะคะเนาะนะคะที่เขามาส่ง กำลังใจนะคะเนาะนะคะขอบคุณมาค่ะเนาะที่เขามาส่งกำลังใจเขามาทักไม่จ้าพี่น้อยนะคะเนาะนะคะ พี่น้อยนี่ก็ตอนที่หนูแดง ขึ้นเวทีนะคะเนาะหนูแดงก็เห็นว่าอยู่ปอยู่ปสี่นะคะเนาะปสี่ทานเขาบ้านพีนิพนธ์กันนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อพี่นิพนธ์นะคะเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะเหรอนะคะเนาะนะคะก็ว่าครูแมวเปิดบ้านนี้จ้านะคะเนาะพี่พี่สมยงนะคะเนาะก็ถามพี่นิพนธ์นี่แหละค่ะเนาะว่าครูแมวเปิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะเนาะเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะทำงานอยู่จุดนี้เราต้องให้กำลังใจกันนะคะเนาะหนูแดงจ้านะคะเนาะนะคะ พี่น้อยนี่ก็เป็นยังไงบ้างคะเนาะประสบความสำเร็จยังนะคะเนาะผ่านยังจ้านะคะเนาะพี่น้อยค่ะเนาะแต่หนูแดงนี่อยู่โนนสูงนะคะเนาะโนนสูงเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะไม่ใช่สูงเนินนะคะเนาะนะคะโนนสูงนะคะเนาะนะคะ นะคะว่ายำรถไฟลอยฟ้านะคะเนาะนะคะยำรถไฟลอยฟ้าเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะพี่สมหมายนะคะเนาะนะคะนะคะแล้วก็ต้อนรับนะคะเนาะนะคะพี่อุดรบอกขอตัวก่อนนะคะขอให้ปังๆครับหนูแดงก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อพี่อุดรนะคะเนาะที่เรียกเขามาส่งกำลังใจให้หนูแดงนะคะหนูแดงจ้านะคะเนาะนะคะ พี่น้อยนี่ก็เป็นยังไงบ้างคะเนาะประสบความสำเร็จยังนะคะเนาะผ่านยังจ้านะคะเนาะพี่น้อยนะคะเนาะขึ้นเวทีช่วงไหนนะคะเนาะพี่พี่บ้านสวนนะคะเนาะนะคะแล้วก็แม่บุญพร้อมนี่ฝนตกไหมจ้าแถวบ้านนะคะเนาะนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง นะคะเนาะ